แล้วแรงเลย หนึ่งเขา อุ่นข้าวเย็นมาแต่บ้าน ทักทายสบายดีตอนเที่ยง อันนี้ก็พ่อโฮด ได้ขึ้นมาจุดเก้าจุดเดิมทุกคน ตู้เก้าตู้เดิม ที่พ่อโฮดขึ้นมา ว่างแล้วนี่แหละ ขึ้นมาหา ใส่เบ็ดปลากังคือเก้า นี่เบ็ดออกมาหลายกว่าเก้าเลย สองร้อยปลาย สองร้อยปลายหลาง มากับ หมู่ผู้หนึงคือเก้า ผู้พอโหดมานำแตะก่อนนั่นแหละ เดี๋ยวนี้เราไป ตั้งน้ำ มาไว้กิน ยกแต่บ้านทุกคนมา ฮอดพีเลยเนาะแต่วิน บ่ายเลย ออกมาแต่บ้านแต่เช้า ฮอดพีจนตัวได้ จะไกลจะไกลจำได้ มา หาเซเบ็ดปะกังเพราะว่าใส่มันก็นี่ ได้หลายสุคนเลย ยามเก้า มาลองมึงรอบสอง ก็เบิ่ง มันที่ ได้หรือบ่ได้เนาะ ขึ้นมาเลิกมีแต่ลมกับลม ปัจจุบันก็คือบ่ได้ลมปานใด น้ำแห้งมาแล้ว วงนี้นี่ บ่อนกันเคยขังปะกังนะ แห้งมาแล้วบัดนี้นะ มันได้ปะกังจักสิไปขังอยู่ไสแล้ว ปักเงยยังมัน เอาเยอะ มาปัก เบ็ด ถ้าหมูมาแต่ตั้งน้ำก่อน ตูบนี่ตูบประจำ ตูบเขามาตั้งแต่ เลี้ยงควายเพิ่ง เขาตูบเขามาจอบควายเขาไม่ได้หือมาเลย ปลาอันนี้เลยเพื่อไผมากก็นอนไผมากก็นอน ตูบตัวนี้นะ อาทุกคนเลยวันนี้ก็ พักผ่อนดีเบ้ยเลยล่ะวันนี้ที่เตรียมไปใส่ กับดักหนู กับดักหนู นะ ใส่ อาหารของมันกับมันมักกระดูก หอมนะ กระแตมักกระแตกระจอนมักมะนี่นะ ลองเบิ่งลองมาแล้วกัน หมูอ่าคูเรา เพิ่นไปใช้ผ้าห้อยพะนั้น โพสใช้ดงตัวนี้ มาแต่ใส่กระแลบแล้วยังสิไป ใส่เบ็ดนะเบ็ด <coughs> ฮะพอไป ใส่กับดักหนูก่อน ใส่ดีหลัง ยันทับมือ นะมันกระดูกนี่ ได้แล้ว พูดไว้คือเก้า ปกพระดำดี นี่ทุกคน ประมาณนี้ เจอมันไต่คอน ไต่มาตามคอน อ่ะเหลือหลังนึง ไปต่อหลังไม่ก่อน นะใช่ดีทุกคน พอดีเป็นไต่คอนนี่แหละ กระแตนกระจอนมักไต่คอนใช่ไหม สาเลยเสกเล็บนี่ อันนี้แหละหมายจะรับ ยันหลง ต้องได้หมายไว้ ก็บ่หมายแล้วหลง อ่ะไปใส่ต่ออีก แข่งมาแข่ง กลางแขงหลายตึก มันมีหลันกลางอ้อนเพิ่นทับมือ นั่นเราก็ยากนะ บ่ถือเอาบ่ถือก็ยาก ปกปกพอดาวพอดี มาแล้วแบบนี้ พอประมาณนี้ เราไม่ก่อน โอ้ แข็งอ่อนจังเลย ตาก็มีเห็นนุ่ม นี่นั่นก็ยาก ถือถือจัก มือเช็ดได้ด้วย แล้ว หมายไว้คือเก่า ถือถือทุกคนเลย วางก็แข็งบ่แข็ง มันมันเอา มานั่นไปกินเฉยอยู่จัก เอาอ้อมไปทับมือ แล้วแหละ เรียกหมายไว้เนี่ย ผมหมายก็จะหลง นั่นแล้วละทุกคนเลย หลังที่ท้ายนี่นะ กับดักหนูสิบหลังโอ้ใช่ หมู่โบเดี๋ยว เอาสิบสามหลัง ไม้มาไว้ก่อน หลงนั่น กำลังหมายนะหลง หมายไว้ อ่ะเมื่อไปใช้เบ็ดปลากั้งก่อนบ่นี่หมดละชิบหลางกินพอแห้งจังแล้วมาฮอดบ่อนแล้วทุกคนเลยวันนี้เอาเครียดไปปักใส่เบ็ดปลากั้งก่อนบ่นี่
ตัวกันยากก่อนนะเนาะ
น่ะเชื่อตัวตัวมันเน่านี่ก่อน
วันนี้ก็ตายหลายเติบละ
ตายก็ยังมันมีท่านเน่า
หนาวด้วยบ่ตัวนั้นนะ
เออมันเน่าแล้วเชื่อตัวเฉเนาะอ้าวก็เบ็ดนะมันไม่ได้น้อยโอ้ยมือเลย
แดงหลายกูลางจะเบิ่งอารมณ์เนาะพี่
มึงไปฝึกมาให้ก็เลยมือเจ้าไปมัวผู้มึงก็เลยมาให้ฝึก
ไม่ส่งไปนี่ มันจนโห ของกูจะ จัก มิดสมอยอยู่ก่อน
ไปฝั่งนี้เนาะไปเบิ่งกบเนาะไปเบิ่งมัน
มือแล้วคุยหน่อย
เลิศใช่คันเพชร ขอเถอะ บ่อยู่เลย
สาธิตนี่นะ
หือ ขั้นอ่อนขั้นน้อยนี่
แต่ว่าขันนี้
โอ้ยัง แล้วเรื่องบัดนี้ ใช่แล้วหรือบ่เลย
จะได้ตาอีกนิด
ฮะ บ่เชื่อตกน้ำเหลวเลย เชื่อตกเลย นั่นเลย อืม ครับละตะวิน หมดแล้วเนาะ ทำแล้ว ท่านแล้วหรือบ่ รอบมันที่บ่มีคนเท่ เสียบบ่ได้มัดใช่ไหมเอา นี่ตะกี้หินตัวเบิด เอาก็แล้วเดี๋ยวนี้ เชื่อขึ้นมาแต่เตอร์ปุ๊ จนมืดครับ เบ็ดร้อยห้าสิบหลางสองคนใจ อ่ะ มาชุดเดี๋ยวนี้ ใส่น้ำน้ำน้ำหมดปุ๊ เมื่อหาบอน กินว่าเออโดนนกก็เลย อ่ะถือเลยได้ทุกคนเลย ได้ตัวนึงเลย บ่ได้กินเล่ม ยามต่อไปอีก ก็เบิ่งเบ็ดร้อยห้าสิบ มันที่ มานจักโต หือหือ เอาเลยได้นี่ เร็วเฮ้ยเร็ว ฮอน ฮอน มานี่เร็วมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เลยเลยเร็วแรงเลย เฮ็ด โอ้ใหญ่สุดตัวนี้เนาะ เออเขาได้ บ่มีเยอะเป็นเจ้าเนาะ
บ่มีเป้
ย่า ตัวนี้เด้แม่นเอาเอาเลย ฮอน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  ฮอนฮอนฮอน ฮอนเอาเลย โอ้ย โอ้ยังใหญ่สุดดิ โอ้ ยังใหญ่ โอ้ ได้กิน โอ้บ่ได้เอาเยอะมันมาเป็ดเนาะ ไม่เอาเยอะมาให้มานำจะเป็นบ่ โอ้มาแล้วทุกคนเลย มาแล้วได้สามแล้ว
บ่มีเป้บาดเนาะ
เฮ็ดเลยมั้งนี่ เฮ็ดเลยมั้ง อือหือ อือหืออือนี่ ตัวนี้เยอะบ่เชตัวนี้ ตัวนั้นก็บ่เชบ่
บ่
ได้ชี้ตัวเลยแล้วแรงเลย ผู้ยังหลาย ยามต่อไปจะเลยถืออีกผู้จัก ไปแล้ว พอเราได้จี้ก็จี้กิน พอได้กินเนาะ โอ้ได้หลายเติบเลยห้าหกตัวเลยนะ อีบเลยหมดเลย หนาวความมันหนาวหนาวละ รู้เหรอ เออ โอ้บอกคักเนาะ นะยังละถืออีก วันละได้ตื้ออี พอแล้วแรงเลยเด้ ซื้อตัวนี้เบ็ดไปนี่ เนี่ยได้เร็วแรงมา มาฮอดบอลแล้ว พอดีมืดปั๊บ ใหญ่ก็เลยเอาเนาะ
ลืมแล้วเนาะ
หนึ่งเขา อุ่นข้าวเย็นมาแต่บ้าน อุ่นข้าวชุกเลยยัง ตะแกงปลากั้ง มืดเลย สามเธอเลยได้มาตูบนี่ สามเธอนี่เลย มาเฮ็ดกินแล้วแล้วมาทุกคน กินข้าวป้านำกันนะแกงปลากั้ง มาสองคนคือเก้า เป็นครั้งที่สามแล้วมานอนตูบ ให้ยุงเย่งนี่นะ มามามา
ฮะบาดนี้ลงมือ
อืมเอามือ ปลากั้งตัวยังไงอยู่วะ
ยังชิบะคักเนาะ
อ่า น้ำผัก บ่รู้ ตัวก็ใหญ่ๆ โอ้ยเป็นวัด
เอามัน ถ้วยเนาะอัดปาก มันอบได้เลย
กลางมันเปื่อยไว้เลย
ได้ชอบเอ็ดเนาะ เกี่ยงกับเอ็ดบ่ได้เลย เอ็ดเค ป่าเท่า
กินข้าวอิ่มแล้วนอน บ่ได้ไปการเบ็ดกันดิ มื้อเช้าบ่ละ เมื่อยไปนะ ทีมัน โอ้ขมคัก
สะใจไว้เลยเนาะ
ที่ประกังก็เลยจับบักไม่พางพอแห้งเลย
ตัดตัวละมันยืดปองมัน ปองละว่าเนาะ
เมื่อวังให้เย่ไม่ต้อง ได้รถเครื่องบัก